นี่แหละครับวิธีนะครับ เล่นของใหญ่ๆนะครับอ่ะ นี่คือการงัดบีมนะครับ
เอาเล็กดีกว่าไง
อ่ะ
เอนะ ข้างหลัง
อ่ะ เดี๋ยวเอาเอาเอาพวกเรียบที่เรามามาหุบให้นะ ระวังระวังป๋าระวัง เบลเบลอยู่ทั้งรถเอาตัวเบลนะ เดี๋ยวเพื่อนเอามายกเอาพวกรีบยกออกมาให้นะ เอาเล่นของใหญ่นะครับ วันนี้จัดงานใหญ่นะครับ งานใหญ่แน่นอน อ่ะทีมงานแล้วนะครับ ต้องเล่นของใหญ่ๆนะครับเวอร์ชันนี้
การลงมาทำการเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยว
อ่ะช่วยกันนะครับ <coughs> ลักดีหามจัว ลักชั่วหามบีม หามใบแฟงหามใบแฟง อ่ะนี่นะครับอ่าช่วยกันงัดทางงัดทางงัดเอาท่านี่ละแดดท่านี่ละ อ่ะครับ
เฮ้ยมาเสียตีออกมาเขาเลยเอาตีข้าง
เอางัดไปนี่ออกไปล่ะสไลด์ไปนี่ออกไปล่ะ สไลด์ไปนี่ไป
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ติดเล็กติดเล็กนี่ติดเล็กตัวนี้พลิกพลิกจับเออเอองัดออกไปพุ่น เออแล้วงัดตัวนั้นกลับมาป่ะนี่ โอเค อ้าวพอ อ่ะนี่ก็เป็นช่างสีนะครับช่างสีนะครับ กำลังทาสีครับ อันนี้ช่างกำลังทาสีนะครับ อันนั้นช่างสี อันนี้ก็ อ่ะ กำลังเล่นงานบีมอยู่นะครับ
ได้ไหมเนี่ย